สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าขาเสื้อคลุมสวยๆนะคะ เป็นงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมอกโคนทอเครื่องสองตะกอนะคะ มัดหมี่ลายขอนะคะ รุ่นนี้ที่นุ่มนำมาเลือกใช้นะคะ ก็จะเป็นสีเหลืองครีม สีเหลืองครีมนะคะ คุณลูกค้าจ๋ารอบอก free size นะคะ ใส่ได้เริ่มต้นตั้งแต่คุณลูกค้านะคะ ที่รอบอก 32 จนถึงอก 42 เลยนะคะสำหรับเสื้อรุ่นนี้ใส่ดีใส่สวยใส่สบายค่ะ ความยาวเสื้อ 21 นิ้ว ความยาวแขน 17 นิ้วค่ะ คุณลูกค้าขาสวมใส่นะคะ เป็นเสื้อคลุมสวยๆนะคะ ในวันอากาศเย็นๆแบบนี้นะคะ หรือว่าคุณลูกค้านะคะที่สวมใส่ไปทำงานนะคะ ในช่วงวันจันทร์ที่ต้องใส่ผ้าไทยสีเหลือง คุณลูกค้าก็สามารถเลือกซื้อเลือกช็อปเสื้อรุ่นนี้ไปสวมใส่ได้เลยวันนี้เรามีโปรโมชั่นราคาสุดพิเศษด้วยจากปกติ 1,390 บาทค่ะ วันนี้ลดพิเศษสุดๆ เหลือเพียงแค่ 990 บาทเท่านั้น 990 บาทเท่านั้นค่ะ กดติดตามกด Subscribe รับโปรจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มด้วยนะคะ คุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ เทศกาลนะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่คุณลูกค้าคะนุ่มมีนี่เลยคุณลูกค้าขาผ้าเช็ดมือน่ารักน่ารักแบบนี้แถมไปให้ใช้ฟรีอีก 1 ชิ้นด้วย คุณลูกค้าขาแถมไปให้ใช้ฟรีนะคะ อีก 1 ชิ้นด้วยคุณลูกค้าขาเทศกาลปีใหม่นี้เนาะคุณลูกค้าขาได้เสื้อคลุมนะคะ สวยๆซื้อเป็นของขวัญของฝากก็ได้นะคะ คุณลูกค้านะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟค่ะ แต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าใส่ไม่ได้ รอบอกคุณลูกค้า 48 50 นิ้ว คุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งตัดได้จ้ะ หรือว่าคุณลูกค้านะคะจะสั่งตัดเพิ่มเติมไซส์ใหญ่พิเศษนะคะ รอบอก 50 นิ้วนะคะรอบอก 50 นิ้วจะเป็นอีกหนึ่งไซส์นะ คุณลูกค้าขาจะราคาอยู่ที่ 1,390 บาท คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะท่านี้นะคะจะเป็น free size ไซส์ที่1นะคะคุณลูกค้านะรอบอกนะคะ ใส่ได้ตั้งแต่รอบอก 32 จนถึงรอบอก 42 ใส่ได้สำหรับเสื้อรุ่นนี้คุณลูกค้าคะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยสำหรับเสื้อสีเหลืองคือหรือสีเหลืองครีมแบบนี้คุณลูกค้าคะหรือว่าคุณลูกค้าบอกว่าอยากได้สีเพิ่มเติมนะคะ ที่เป็นลายขออยากได้สีเพิ่มเติมที่เป็นลายขอคุณลูกค้าขานี่ไงต้องมีผ้าสวยๆนะคะ ให้คุณลูกค้านะคะ สามารถเลือกได้สั่งตัดได้เลยคุณลูกค้าค่ะไม่ว่าจะเป็นสีฟ้าราชินีค่ะ สีชมพูกะปิค่ะ สีแดงจ้ะ สีดำค่ะ แล้วก็สีน้ำเงินด้วยคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 089 041 6008 ค่ะ 089 041 6008 ผลิตภัณฑ์สินค้าผ้าไทยของเราในวันนี้คุณลูกค้าก็สามารถเลือกชมเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะ089 041 6008 นะคะ สีกรมนะคะ สีดำค่ะ สีแดงจ้ะสีชมพูกะปิค่ะ สีฟ้าราชินีคุณลูกค้าขาสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 089 041 6008 นะคะ กับงานผ้าไทยนะคะ เสื้อคลุมสวยๆ รุ่นนี้เลยคุณลูกค้าคะใส่ดีใส่สวยใส่สบายหรือว่านะคะ จะเลือกตัดนะคะ เป็นของขวัญของฝากก็ได้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศเย็นๆนะคะ ก็จะได้มีเสื้อคลุมนะคะ ไว้ใส่นะ ในช่วงนะคะ เทศกาลปีใหม่นี้ด้วยนะคะ สวมใส่เข้าวัดทำบุญก็ได้นะ เพราะว่ามันเป็นเสื้อผ้าไทยงานผ้าไทยที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆเลยนะคะ เลือกใช้ผ้ารุ่นนี้แหละคุณลูกค้าขาผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่องสองตะกอสวยๆแบบนี้เลยจ้ะสามารถเลือกสีแล้วสั่งตัดเพิ่มเติมได้เลยงานสั่งตัดมีโอนมัดจำ500 บาท งานสั่งตัดมีโอนมัดจำ500 บาท แต่เสื้อคลุมนะคะ เราตัดอยู่2ไซส์ก็คือ free size นะคะ รอบอก 44 นิ้วใช่ไหมรอบอก 44 นิ้วนะคะ ความยาวเสื้อ 21 นิ้ว ความยาวแขน 17 นิ้ว แล้วก็อีก1ไซส์ก็คือรอบอก 50 นิ้วค่ะ ความยาวเสื้อ 25 นิ้ว และความยาวแขน 20 นิ้ว คุณลูกค้าสามารถสั่งตัดมาได้ 2 รูปแบบนะคะ แต่ถ้าเป็นไซส์เริ่มต้นนะคะ ที่เป็น free size เนาะ 44 นิ้วจะราคาอยู่ที่ 990 บาท แต่ถ้าคุณลูกค้านะคะไซส์ใหญ่พิเศษเนาะนุ่มอาจจะตัดรอบอกอยู่ที่ 50 นิ้ว คุณลูกค้าขาก็คือใส่ได้ตั้งแต่รอบอกนะคะ 44 จนถึงรอบอก 50 ก็ใส่ได้อะไรประมาณนี้คุณลูกค้าขาความยาวเสื้อจะ 25 แล้วความยาวแขน 20 นิ้วจะราคาอยู่ที่ 1,390 บาท คุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย 0890416008 งานสั่งตัดมีโอนมัดจำ500 บาทค่ะ งานสั่งตัดมีโอนมัดจำ500 บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถเลือกชมเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ชอบนะคะผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนก็ทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลย 0890416008 กับงานผ้าไทยวันนี้คุณลูกค้าขาของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ เห็นไหมมีแต่สีสวยๆทั้งนั้นเลย มีแต่สีสวยๆทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะเลือกตัดได้เลย อยากได้สีไหน อยากได้เสื้อสีไหนก็สั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟได้เลยนะจ๊ะนี่เลยค่ะ สีฟ้านะคะ สีฟ้าราชินีคุณลูกค้าขาสีชมพูกะปิค่ะ สีแดงมะเหมี่ยวจ้ะสีดำจ้ะรวมไปถึงสีกรมคุณลูกค้าขาติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย 0890416008 ผลิตภัณฑ์ผ้าไทยสวยๆวันนี้นะคะ กับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราคุณลูกค้าคะเสื้อคลุมสวยๆนะคะ สวมใส่ไปทำงาน สวมใส่ในชีวิตประจำวันรวมไปถึงนะคะ คุณลูกค้าคะสวมใส่นะคะนี่แหละอากาศเย็นๆแบบนี้คือเรามีเสื้อติดตัวไว้เลย หรือว่าติดรถไว้ได้เลยคุณลูกค้าค่ะกับเสื้อผ้าไทยสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรายินดี แล้วก็ขอบพระคุณมากๆงานสั่งตัดมีโอนมัดจำ500 บาทติดต่อสั่งซื้อติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยจ้า เลือกผ้าสั่งตัดกันคุณลูกค้าค่ะวันนี้นะคะ สีฟ้าราชินีนะคะ สวยมากๆคุณลูกค้าค่ะถ้านำมาตัดเสื้อนะสวยนะนี่เลยค่ะเดี๋ยวนุ่มขออนุญาตทาบให้ดูนะคะ ถ้าเป็นสีฟ้าราชินีนะคะ นี่เลยสวยนะนี่ค่ะ ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจนะคะ สามารถติดต่อสั่งซื้อ สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ ถ้าจะสั่งซื้อผ้าไปตัดเองคุณลูกค้าคะราคาค่าผ้าราคาผืนละ 690 บาท แต่ถ้าตัดเสื้อแบบนี้ต้องใช้ 3 ผืนค่ะ 3 ผืนจะได้เสื้ออยู่ 2 ตัวคุณลูกค้าคะสวยๆแบบนี้เลยเนี่ยถ้าเป็นสีฟ้าก็สวยใช่ไหมคะคุณลูกค้าสามารถเลือกผ้าได้เลยนะ อยากให้ทางร้านนะคะ ตัดให้นะคะ คุณลูกค้าขายยินดีค่ะ งานสั่งตัดมีโอนมัดจำ500 บาทนะคะ ตามไซส์มีอยู่ 2 ไซส์เหมือนที่นุ่มแจ้งไว้นะคะ มีรอบอก 44 นิ้วนะคะ จัดโปรโมชั่นราคาพิเศษ 990 บาท เท่านั้นคุณลูกค้าคะแต่ถ้าคุณลูกค้านะคะ รอบอกนะคะ ที่อันนี้มันจะใส่ได้ถึง รอบอก 32 จนถึง 42 ใช่ไหม แต่ถ้าคุณลูกค้านะคะ รอบอก 44 46 อะไรแบบนี้คุณลูกค้าต้องไปใส่อีกไซส์หนึ่งที่เป็นไซส์ 50 คุณลูกค้าคะทางร้านนะคะ ตัดอยู่ 1,390 บาท คุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย เพราะว่าวันก่อนมีคุณลูกค้านะคะ โทรเข้ามาบอกว่ารอบอกอะ50 นิ้วอะไรเงี้ย คุณลูกค้าคะตัดได้ 1,390 บาทค่ะ และที่สำคัญมากไปกว่านั้นมันเป็นงานผ้าไทยผ้าทอไม่ใช่ผ้าพิมพ์ลายนะ ใส่ดีมาก ทนมากคุณลูกค้าขาใส่ได้เลยค่ะ ใส่ได้แบบยาวๆเลย ถ้าผืนนี้สีชมพูกะปิสวยไหมถ้าผืนนี้สีชมพูกะปิคุณลูกค้าคะตัดเป็นเสื้อออกมาได้สวยละมุนตามากๆคุณลูกค้าชอบผืนไหนคุณลูกค้าเลือกผืนนั้นแล้วก็สั่งตัดได้เลย อยากตัดไซส์ไหนแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะ ถ้าเป็นไซส์โปรโมชั่นคุณลูกค้าขารอบอก 32ถึง42 ใส่ได้นะคะ เสื้อตัวนี้นะคะจะเป็นเบอร์ 44 ค่ะ เสื้อตัวนี้จะเป็นเบอร์ 44 ค่ะ เสื้อคลุมเราจะทำอยู่ 2 เบอร์คือเบอร์ 44 แล้วก็เบอร์ 50 คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าใส่รอบอกเท่าไหร่ก็สามารถแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยเหมือนที่นุ่มแจ้งไว้คุณลูกค้าคะรอบอก 32ถึง42 ราคาพิเศษนะคะ990 บาท แต่ถ้าคุณลูกค้านะคะที่รอบอกนะคะ 44 ขึ้นไปคุณลูกค้าคะราคา 1,390 บาทค่ะนี่เลยผืนนี้สีแดงค่ะ จะเป็นสีแดงอมชมพูสีแดงมะเหมี่ยวสวยๆสีแดงอมชมพูสีแดงมะเหมี่ยวสวยๆคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถเลือกชมเลือกช็อปเข้ามาได้เลยกับงานผ้าไทยผ้าทอนะคะผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่องสองตะกอนะคะ มัดหมี่ลายขอสวยงามมากๆผืนนี้สีแดงอมชมพูสีแดงมะเหมี่ยวคุณลูกค้าเลือกผืนนี้ตัดเย็บได้เลย อยากตัดไซส์ไหนแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยเหมือนที่นุ่มบอกไว้มีอยู่ 2 ไซส์ค่ะ ทางร้านจัดทำให้ทั้งหมด 2 ไซส์คุณลูกค้าคะไซส์เบอร์ 44 แล้วก็เบอร์ 50 นะคะ เบอร์ 44 จะราคาสุดพิเศษเพียง 990 บาท แต่ถ้าเป็นไซส์นะคะ ไซส์พิเศษนะคะ เบอร์ 50 ก็จะอยู่ที่ 1,390 บาทเท่านั้นค่ะ คุณลูกค้าคะติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยกับงานผ้าไทยผ้าทอ ผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่อง 2 ตะกอ มัดหมี่ลายขอมัดหมี่ลายขอผืนนี้สีดำคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจสามารถเลือกผ้าผืนนี้แล้วสั่งตัดได้เลย ยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ชื่นชอบผ้าผืนไหนนะคะ เลือกได้เลยนะ เลือกได้เลยค่ะ เพราะว่าทางร้านของเรานะคะ รับตัดอยู่แล้วนะ งานสั่งตัดมีโอนมัดจำ500 บาทจ้ะงานสั่งตัดมีโอนมัดจำ500 บาท คุณลูกค้าก็สามารถเลือกตัดเข้ามาได้ เช่นเดียวกัน 0890416008 ค่ะ 0890416008 คุณลูกค้าขาผืนนี้สีกรมค่ะ ผืนนี้สีกรมสวยมากนะคะ เดี๋ยวให้ดูให้ชมด้วยนะคะผืนนี้สีกรมคุณลูกค้าจ๋าสวยไหมผืนนี้สีกรมนะคะโอเค สีกรมค่ะ ผ้าไทยผ้าทอนะคะ มัดหมี่ลายขอผืนนี้สีกรม สวยงามพรีเมียมมากๆ คุณลูกค้าตัดออกมาแล้วสวยค่ะ อยากตัดทรงไหน อยากตัดไซส์ไหนคะ ที่นุ่มใส่อยู่คือไซส์ 44 นะคะ จะเป็นเสื้อเนาะ เสื้อเบอร์ 44 นะคะ แล้วก็เสื้อเบอร์ 50 นะ อันนี้ความยาวเสื้ออยู่ที่ 21 นิ้วค่ะ ความยาวแขน 17 นิ้ว ใส่ดี ใส่สวย ใส่สบาย สวมใส่นะคะ ในวันทำงานวันผ้าไทยที่สวมใส่ผ้าไทยวันจันทร์คุณลูกค้าเลือกใช้ผ้ารุ่นนี้ได้เลย ใส่ตัวนี้ก็ได้นะคะ สวยๆเลยนะคะ นุ่มมารอบอก 36 นิ้ว นุ่มรอบอก 36 นิ้วนะคะ ใส่เสื้อรุ่นนี้พอดีเลยนะคะ ใส่ได้ค่ะ ใส่ดีใส่ง่ายใส่สบาย คุณลูกค้าก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เช่นเดียวกันค่ะ ชอบสนใจติดต่อสั่งซื้อสินค้าทักเข้ามาโทรเข้ามาที่เบอร์ 0890416008 ค่ะ ถ้าเสื้อรุ่นนี้เหมาะสำหรับคุณลูกค้าที่รอบอก 32 ถึง 42 ติดต่อโทรมาได้เลยคุณลูกค้าค่ะ 990 บาท 990 บาท วันนี้นุ่มมีผ้าเช็ดมือน่ารักน่ารักแถมเพิ่มเติมให้อีก 1 ชิ้นด้วย คุณลูกค้าขาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะด้วยเสื้อคลุมสวยๆนะคะ วันนี้อีกหนึ่งคอลเลคชันพิเศษกับร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดี แล้วก็ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าค่ะวันนี้ขอขอบพระคุณคุณลูกค้าจากจังหวัดสงขลานะคะ คุณพี่ลำดวนค่ะอยู่อำเภอหาดใหญ่ค่ะ จังหวัดสงขลานะคะ เลือกตัดนะคะ ผ้าไทยผ้าทอคุณลูกค้าขาตัดเป็นผ้าถุงนะวันนี้นะ ตัดเป็นผ้าถุงป้ายเปิด ผ้าถุงป้ายเปิดคือเปิดออกมาแล้ว สามารถเปิดด้านในแบบนี้ได้เรียกว่าผ้าถุงป้ายเปิดติดซิปข้างคุณลูกค้าคะใส่ดีใส่สวยใส่สบายใส่ดีใส่สวยใส่สบายซิปข้างก็เป็นซิปซ่อนให้อย่างดีคุณลูกค้าขาสวยงามพรีเมียมมากๆด้านในอัดผ้ากาวเต็มผืนด้านในอัดผ้ากาวเต็มผืนคุณลูกค้าขาใส่แล้วสวยเป๊ะปังมากๆคุณลูกค้าขาสวมใส่กับเสื้อที่เรามีอยู่ได้เลยนะคะ วันนี้เห็นไหมเป็นสีกรมเหมือนกันเหมือนที่นุ่มใส่แต่ที่นุ่มใส่อยู่จะเป็นลายลิซ่าคุณลูกค้าคะสวมใส่กับเสื้อเฉดสีขาวที่เรามีอยู่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อลูกไม้เสื้อผ้าไหมเสื้อผ้าฝ้ายคุณลูกค้าขาหรือว่าจะไปสวมใส่กับเสื้อเชิ้ตเสื้อครอปนะคะ เป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆร่วมสมัยสุดๆเลยคุณลูกค้าคะกับงานผ้าไทยสวยๆผ้าถุงผ้าไทย กระโปรงผ้าไทยสวยๆแบบนี้ คุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งตัดกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราได้เลย คุณลูกค้าคะสแกนที่ QR code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยเดี๋ยวนุ่มจัดส่งให้เดี๋ยวนุ่มตัดให้โอเคไหมคะคุณลูกค้าคะสั่งตัดด้วยนะคะ เลือกใช้ผ้ารุ่นนี้ราคานะคะ ผ้าถุงราคากระโปรงราคาตัวละ 1,290 บาท ค่าผ้ารวมค่าตัดเรียบร้อยคุณลูกค้าคะรวมไปถึงกดติดตามหรือยังกดติดตามกด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่ม รวมไปถึงทางร้านมีโปรโมชั่นสุดพิเศษช่วงนี้คุณลูกค้าคะช่วงนี้ต้อนรับเทศกาลปีใหม่ด้วยนะคะนุ่มมีกระเป๋าถือค่ะนุ่มมีกระเป๋าถือหนังพี่ยูแถมให้ฟรี1ใบนะคะ คุณลูกค้าคะมีสีครีม สีน้ำตาล สีชมพู สีดำแล้วก็สีขาวค่ะ ให้คุณลูกค้านะคะ ได้เลือกได้ช็อปนะคะ คุณลูกค้าคะอันนี้แถมให้ฟรี อันนี้แถมให้ฟรีนะ อันนี้ที่ให้ดูคือแถมให้ฟรีสำหรับคุณลูกค้าที่สั่งตัดผ้าถุงกระโปรงช่วงนี้คุณลูกค้าขานุ่มมีกระเป๋านะคะ กระเป๋าถือหนังพี่ยูแถมให้ฟรี1ใบนะคะ แถมให้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 25 ธันวาคมนี้เท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆ ติดต่อสั่งตัดเข้ามาในวันนี้ได้เลยคุณลูกค้าขาติดต่อสั่งตัดวันนี้ได้เลยคุณลูกค้าขาเดี๋ยวทางร้านนะคะ จัดโปรโมชั่นตัวนี้ให้คุณลูกค้าขาหมดเขตวันที่ 25 ธันวาคมนี้เท่านั้นสำหรับนะคะโปรโมชั่นนะคะที่แถมกระเป๋าถือแบบนี้นะคุณลูกค้าขาต้องขอบอกว่าหมดโปรโมชั่นวันที่ 25 ธันวาคมนี้เท่านั้นค่ะ คุณลูกค้าค่ะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณนะคะ กับทุกๆออเดอร์ที่สั่งตัดเข้ามาคุณลูกค้าค่ะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ อยากสวยนะคะชอบนะคะที่นุ่มสวมใส่ให้ดูให้ชมเนาะอยากใส่ด้วยกันนะคะ คุณลูกค้าค่ะแจ้งรายละเอียดไซส์เข้ามาได้เลยค่ะ ตัวนี้ค่ะรอบเอว 36 นิ้วค่ะสะโพก 42 ความยาวอยู่ที่ 35 นิ้ว คุณลูกค้าสามารถแจ้งรายละเอียดตามนี้เข้ามาได้เลย ตามที่คุณลูกค้านะคะ วัดได้คุณลูกค้าค่ะเคยใส่หรือว่าเคยตัดอยู่แล้วอย่างเงี้ยคุณลูกค้าก็ให้ทางร้านนะคะ ตัดให้ได้เลยนะคะ แจ้งรายละเอียดตามนี้เข้ามาได้เลยเหมือนคุณพี่รำดวนค่ะอยู่อำเภอหาดใหญ่นะคะ จังหวัดสงขลานะคะ ยินดีแล้วก็ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ รวมไปถึงนะคะ งานผ้าไทยผ้าทอของร้านแม่มะลิผ้าไทยมีหลากหลายลายแล้วก็หลากหลายสีด้วยนะคะ วันนี้คุณลูกค้าเลือกใช้นะคะ เป็นงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคนลายขอเนาะคุณลูกค้าจ๋าผืนนี้สีแดงนะจะเป็นสีแดงมะเหมี่ยวสีแดงอมชมพู คุณลูกค้าสามารถเลือกตัดได้เลยคุณลูกค้าขาเดี๋ยวนุ่มนะคะพาดูพาชมเพิ่มเติมคุณลูกค้าขาถ้าตัดออกมาแล้วสวยไหมถ้าเป็นสีแดงใช่ไหมถ้าเป็นสีแดงสวยไหมสวยค่ะถ้าเป็นสีแดงผืนนี้ก็สวยเพราะว่ามันเป็นสีแดงอมชมพูไม่ใช่แดงแป๊ดนะไม่ใช่สีแดงแป๊ดแล้วก็ไม่ใช่สีแดงเข้มจนเกินไปคุณลูกค้าคะเป็นสีแดงที่แบบพอดีน่ารักเพราะว่าอะไรคะมันเป็นสีแดงอมชมพูค่ะเพราะว่ามันเป็นสีแดงอมชมพูคุณลูกค้าจ๋าจะตัดผ้าถุงตัดกระโปรงบอกได้เลยนะจะตัดผ้าถุงตัดกระโปรงบอกนุ่มได้เลยคุณลูกค้าคะหรือว่าสนใจสั่งซื้อผ้าไปตัดเองใช่ไหมราคาค่าผ้าราคาชิ้นละ690 บาทวันนี้คุณลูกค้าคะนุ่มมีผ้าเช็ดมือแถมให้ฟรี1ชิ้นด้วยนุ่มมีผ้าเช็ดมือแถมให้ฟรี1ชิ้นด้วยแต่ถ้าคุณลูกค้านะคะสั่งซื้อ2ชิ้นค่ะสั่งซื้อ2ชิ้นนะคุณลูกค้าคะ 1,380 บาทคุณลูกค้าจะได้รับผ้าพันคอขาวม้าแถมให้ฟรี1ผืนผ้าขาวม้านุ่มๆเลยคุณลูกค้าคะอากาศหนาวๆแบบนี้นะคะทางร้านจัดเตรียมไว้ให้เรียบร้อยนะคะแถมให้ฟรี1ชิ้นด้วยนะสั่งซื้อ2ผืนค่ะ 1,380 บาทสั่งซื้อผ้าไปตัดเองนะ 1,380 บาทได้2ผืนไม่พอคุณลูกค้ายังได้รับผ้าพันคอขาวม้าสวยๆแบบนี้แถมไปให้ใช้ฟรีอีก1ชิ้นด้วยคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าสามารถแจ้งนะคะเข้ามาได้เลยว่าชอบสีอะไร ชอบสีไหนสีไหนสวยบอกได้เลยชอบสีไหนบอกได้เลยคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะคุณลูกค้านะรวมไปถึงนะคะเห็นสีต่อมาไหมสีต่อมาคือสีที่แบบสวยปังอลังการมากคุณลูกค้าขากับสีชมพูค่ะสีชมพูกะปิสวยๆผืนนี้690 บาทสั่งซื้อ2ผืน 1,380 บาทแถมให้ฟรีทันทีแถมฟรีทันทีคุณลูกค้าขาผ้าพันคอขาวม้า1ผืนแต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าสั่งซื้อ3ชิ้นสั่งซื้อ3ชิ้นคุณลูกค้าขาลดราคาพิเศษแล้วมีผ้าขาวม้าผืนใหญ่ๆมูลค่า200 บาทแถมให้ฟรีอีก1ผืนด้วยคุณลูกค้าขาสวยมากทางร้านแพ็คแบบสวยๆแบบนี้ให้เลยมอบเป็นของขวัญปีใหม่ของขวัญของฝากสุดพิเศษให้กับคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะคุณลูกค้าขา3ผืน 1,990 บาทโปรโมชั่นวันที่31 ธันวาคมนี้เท่านั้นจัดโปรโมชั่นถึงวันที่31 ธันวาคมนี้เท่านั้นคุณลูกค้าคะสำหรับนะคะคุณลูกค้าที่สนใจซื้อเป็นของขวัญของฝากหรือว่านะคะจะซื้อนะคะนำไปตัดนะคะคุณลูกค้าคะใส่เอง นะจะไปตัดผ้าถุงตัดกระโปรงคุณลูกค้าขาสวยไหมสีชมพูกะปินะผืนนี้สีชมพูกะปิสวยหวานมากๆผืนนี้สีชมพูกะปิสวยหวานมากๆคุณลูกค้าคะตัดผ้าถุงตัดกระโปรงได้เลยนะคะสำหรับผ้าไทยรุ่นนี้นะคะผ้าไทยสวยๆนะคะซักเครื่องได้สีไม่ตกแล้วก็ลายไม่ลอกนะเพราะว่าเป็นงานผ้าไทยผ้าฝ้ายนะคะผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่องนะคะ2ตะกอคุณลูกค้าขาผืนนี้สีชมพูกะปิสวยงามพรีเมียมมากๆเลยนะคะคุณลูกค้าสะดวกซื้อกี่ผืนก็แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยผ้าเป็นผืนยังไม่ได้ตัดเย็บราคาผืนละ690 บาทแถมฟรีผ้าเช็ดมือ1ชิ้นค่ะแต่ถ้าคุณลูกค้าสั่งซื้อ2ผืนนะคะ2ผืน 1,380 บาทคุณลูกค้าจะได้รับผ้าพันคอขาวม้าฟรี1ผืนหรือว่าจะเลือกรับเป็นเซตสุดปังคุณลูกค้าคะเซตสุดปังนะคะเริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่31ธันวาคมนี้เท่านั้นนะ3ผืน 1,990 บาท3ผืน 1,990 บาทคุณลูกค้าสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะผืนนี้สีดำค่ะลายขอผืนนี้สีดำลายขอสวยไหมถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสั่งซื้อค่ะ 089 041 6008 หรือว่านะคะนำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน Line นะคะสแกนที่ QR Code ที่อยู่ทางด้านบนนี้ได้เลยรับรองสวยถูกใจแน่นอนรับรองสวยถูกใจแน่นอนคุณลูกค้าขากับคอลเลกชันพิเศษวันนี้ค่ะงานผ้าไทยผ้าทอคุณลูกค้าขาผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่อง2ตะกอมัดหมี่ลายขอผืนนี้สีดำสวยมากๆใช่ไหมคะคุณลูกค้าขาอย่าลืมนะ3ผืน 1,990 บาทนะ3ผืน 1,990 บาทคุณลูกค้าสามารถแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะทางร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีแล้วก็ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยจ้ะแล้วต่อมากับสีฟ้าราชินีค่ะคุณลูกค้าขาผืนนี้ก็สวยสวยหวานมากๆมีเสื้อสีฟ้าหรือว่าชอบสีฟ้าอยู่แล้วนะคะสามารถเลือกชมเลือกช็อปนะคะผ้าผืนนี้ไปใช้ไปใส่ได้เลยคุณลูกค้าขาสวยมากๆเลยนะคะกับผืนนี้เลยกับงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่องสองตะกอมัดหมี่ลายขอมัดหมี่ลายขอคุณลูกค้าขาผืนนี้นุ่มผิวเนาะนุ่มผิวพรีเมียมมากๆนะนำไปตัดเย็บคุณลูกค้าขานำไปตัดนะคุณลูกค้าจ๋าก่อนตัดอัดผ้ากาวค่ะออกก่อนตัดอัดผ้ากาวแค่นั้นเลยคุณลูกค้าคะตัดออกมาแล้วสวยพรีเมียมแน่นอนเพราะว่าที่ทางร้านของเรานะคะก็ได้ตัดให้คุณลูกค้ารวมไปถึงนะคะได้ตัดใช้งานได้ตัดใส่เองด้วยนะคะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเลือกตัดเข้ามาได้เลยนะคะสั่งตัดผ้าถุงสั่งตัดกระโปรงกับร้านแม่มะลิผ้าไทยเลือกใช้ผ้ารุ่นนี้เลือกใช้ผ้ารุ่นนี้จะราคาอยู่ที่ 1,290 บาทคุณลูกค้าคะค่าผ้า1ผืนพร้อมค่าตัดนะคะคุณลูกค้าคะ 1,290 บาทงานสั่งตัดมีโอนมัดจำ500 บาทนะงานสั่งตัดมีโอนมัดจำ500 บาทคุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะคะคุณลูกค้านะรวมไปถึงวันนี้ค่ะคลิปนี้ EP นี้ต้องขอขอบพระคุณคุณพี่รำดวนนะคะวันนี้ก็เดี๋ยวแถมนะคะกระเป๋าถือนะคะสีครีมไปให้1ใบนะคะคุณลูกค้าคะผ้าถุงป้ายเปิดติดซิปข้างนะคะมัดหมี่ลายขอสีกรมยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆคุณพี่รำดวนอยู่อำเภอหาดใหญ่ค่ะจังหวัดสงขลาขอบพระคุณมากๆเลยนะคะเดี๋ยวพบเจอกันใหม่ในไลฟ์สดช่วงต่อไปนะคะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณค่ะ เสื้อผ้าไทยลายขอสีกรมคุณลูกค้าขาตัวนี้นะคะ ตัดเป็นรูปทรงคอปกเทเลอร์สวยๆค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณพี่ปณิดานะคะ อยู่เขตพญาไทกรุงเทพมหานครที่เลือกตัดผ้าไทย เลือกตัดเสื้อผ้าไทยกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราในวันนี้คุณลูกค้าคะรอบอก 44 นิ้วความยาวแขนอยู่ที่ 17 นิ้วเป็นงานแขน 3 ส่วนคุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยเนาะความยาวเสื้ออยู่ที่ 21 นิ้ว ความยาวเสื้ออยู่ที่ 21 นิ้ว ตัดรูปทรงคอปกเทเลอร์สวยงามมากๆคุณลูกค้าคะเจาะกระเป๋าให้ด้วย 2 ใบแบบนี้เลยเจาะกระเป๋าใช้งานได้จริง กระดุมเป็นกระดุมปั๊มเนื้อเดียวกับผ้าเลยนะคะ คุณลูกค้าคะเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สั่งซื้อสั่งตัดในวันนี้คุณลูกค้าขา1,390 บาท 1,390 บาทจัดส่งฟรีนะคะ กดติดตามกด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยไว้นะคะกดรับสิทธิ์จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่ม งานสั่งตัดมีโอนมัดจำ500 บาท งานสั่งตัดมีโอนมัดจำ500 บาทอีก 890 บาท เก็บเงินปลายทางหน้าบ้านได้เลย วันนี้คุณพี่เลือกใช้เป็นผ้าฝ้ายหมักโคนลายขอสีกรมนะคะ เป็นผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่อง2ตะกอคุณลูกค้าขางานดีงานพรีเมียมค่ะซักเครื่องได้สีไม่ตกและที่สำคัญคือรีดหน้าผ้าได้เลยเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสั่งตัดเสื้อกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราในวันนี้คุณลูกค้าคะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟในราคาพิเศษเพียง 1,390 บาท คุณลูกค้าก็สามารถจับจองเป็นเจ้าของได้เลย ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะ คุณลูกค้าเนาะวันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณนะคุณพี่ปณิดานะคะ อยู่เขตพญาไทกรุงเทพมหานครสวมใส่ไปทำงาน สวมใส่กับกระโปรงดำสวมใส่กับกางเกงสแล็กเป็นอะไรที่สวยแล้วก็ดีงามมากๆ ขอบพระคุณมากๆค่ะ